สวัสดีครับ ช่องดูดวงนักษัตรจีน ขอเสนอพยากรณ์ดวงวันเกิด ที่มีความแม่นยำและเข้าใจง่าย เพียงแค่คุณผู้ชมผู้ฟังรู้วันเกิดของตัวเอง ก็มาดูดวงกันได้ไม่ยากครับ ซึ่งวิชาที่ใช้ทำนายจะเป็นแบบเลข7ตัว ที่มีความแม่นยำสูงครับ ใช้แทนดาวทั้ง7ดวง ตั้งแต่ดาวจันทร์ไปถึงอาทิตย์ ซึ่งจะแทนวันเกิดทั้งหมด7วันครับ และโดยคลิปนี้เป็นการพยากรณ์แบบรายเดือน ที่ครอบคลุมเนื้อหาตั้งแต่ภาพรวมทั่วไป ด้านการเงิน การงาน ครอบครัว และสุขภาพครับ ซึ่งคำทำนายแต่ละเรื่องจะมีผลประมาณ1เดือนครับ พอหมดเดือนก็จะมาทำนายให้ฟังกันใหม่ครับ แต่ว่าบางคำทำนายก็อาจจะมีผลมากกว่า1เดือนนะครับ จะขึ้นอยู่กับเรื่องที่ทำนายไปครับ ซึ่งการพยากรณ์ดวงวันเกิดนี้ เราจะผลิตเนื้อหากันออกมาทุกๆเดือนครับ ให้ได้เช็คดวงกันเป็นประจำ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูดวงวันเกิดประจำเดือนนี้กันเลยครับ พยากรณ์ดวงวันเกิดประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568 ในผู้ที่เกิดวันศุกร์ ดวงชะตาในเดือนนี้ก่อนอื่นต้องบอกข่าวดีกันก่อนเลยครับ ว่าดวงโชคลาภโดดเด่นที่สุดไม่แพ้ใครเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านลาภลอย การเสี่ยงโชค หรือการได้มรดกตกทอด ของมีค่า ทรัพย์สินก้อนใหญ่ จะมีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงระยะนี้ตลอดครึ่งปีหลังจากนี้ครับ และดวงยังมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วย โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้าม มีเกณฑ์จะเข้ามาอุปถัมภ์มาช่วยเหลือคุณในระยะนี้ครับ ซึ่งการอุปถัมภ์ค้ำชูก็ยังมีทั้งเรื่องงานและก็เรื่องเงินด้วยครับ ใครที่กำลังประสบปัญหารายได้ติดขัด เงินไม่พอใช้ หรือมีปัญหาเรื่องหนี้สิน ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดีครับ ส่วนทางด้านเพื่อนสนิท คนใกล้ชิด ก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว คุณก็มักจะเจอเพื่อนที่ดี มีเพื่อนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอด ไม่ว่าจะทำอะไร ส่วนใหญ่เพื่อนที่สนิทกันก็จะมีอยู่ไม่กี่คนหรอกครับ ที่พึ่งพาอาศัยกันได้ ส่วนที่เหลือดูแล้วก็ออกจะเป็นแนวเพื่อนกินซะมากกว่าครับ ส่วนเรื่องของดวงการงานระยะนี้ รูปแบบการทำงานส่วนใหญ่ก็จำเป็นต้องใช้การพูด การเจรจา การสื่อสารอยู่ตลอดครับ ช่วงปกติก็ต้องพูดเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้ก็ยิ่งต้องพูดเยอะเข้าไปใหญ่ การงานถึงจะสำเร็จเป็นไปด้วยดีครับ แต่ว่าพูดแล้วก็ต้องลงมือทำด้วยนะครับ จึงจะสำเร็จ บางคนมีปากเป็นทรัพย์ พูดแล้วได้เงินได้ทอง ได้เงินเพิ่ม ได้ตำแหน่ง ยิ่งช่วงนี้ก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นสูงทีเดียวครับ ใครที่หวังจะได้ตำแหน่ง หรืออยากจะขยับเลื่อนขั้น ปรับตำแหน่งให้สูงขึ้น ก็ต้องบอกว่าจังหวะดวงใกล้จะมาถึงแล้วครับ มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความไว้วางใจ ให้ได้รับผิดชอบงานในตำแหน่งที่สูงขึ้น ก็เรียกว่ามีโอกาสได้ยศได้ตำแหน่งจากการสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เห็นผลงานเห็นความสามารถของคุณ หรืออีกในกรณีหนึ่ง คุณอาจจะลาออกจากงานเดิมแล้วไปสมัครงานที่ใหม่ที่มีตำแหน่งที่สูงขึ้นไปเป็นหัวหน้าไปเป็นผู้บริหารได้รับผิดชอบงานใหญ่ขึ้น ช่วงระยะนี้ก็มีโอกาสสูงทีเดียวครับ แต่ถ้ามองทางด้านความรับผิดชอบก็จะมีมากขึ้นครับหนักขึ้นด้วยก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวรับมือกันให้ดีครับจะเป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถซึ่งอนาคตก็ต้องบอกว่าสดใสมีความหวังมากเลยทีเดียวครับ ต่อมาเรามาดูดวงเรื่องของการเงินกันบ้างครับ เรื่องการเงินในเดือนนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ นอกจากรายได้ประจำแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้เงินจากช่องทางอื่นๆด้วย ซึ่งจะช่วยเข้ามาเสริมอีกทาง อย่างเช่นบางคนก็อาจจะได้ค่าตอบแทนเพิ่ม บางคนได้เงินพิเศษจากผลงาน หรือบางคนก็ได้เงินจากงานเสริมจ็อบพิเศษ ยิ่งถ้าใครขยันมีรายได้หลายทางก็ยิ่งดีครับ จะมีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายไม่ติดขัดเผลอๆก็รวยไม่รู้ตัวครับ ใครที่ทำงานประจำและพอมีเวลาว่าง ก็ลองไปหาอาชีพเสริมกันอีกสัก 2-3 งานก็ดีไม่น้อยครับในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ก็ไม่แน่ว่าอนาคตคุณก็อาจจะรวยจากงานเสริมก็เป็นได้ครับ ส่วนเรื่องของรายจ่ายในเดือนนี้ก็ต้องบอกเลยว่ายังประมาทไม่ได้นะครับเพราะอาจจะมีรายจ่ายกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้น อย่างเป็นต้นว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าซ่อมรถ อุปกรณ์สื่อสารเสียหายต้องซื้อมือถือใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ ก็ต้องระมัดระวังในส่วนนี้ไว้หน่อยครับ ส่วนทางด้านหนี้สินก็ยังเป็นอีกเรื่องที่ยังต้องรับภาระกันต่อไปครับโดยเฉพาะหนี้สินก้อนใหญ่หนี้ระยะยาวแต่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรให้ต้องกังวลครับเพราะจะมีรายได้เข้ามาเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายต่างๆเพียงแต่ระยะนี้ก็อย่าฟุ่มเฟือยใช้จ่ายมากจนเกินไปครับจนลืมดูเงินในกระเป๋า ก็รับรองว่าไม่มีปัญหาติดขัดเรื่องสภาพคล่องทางการเงินอย่างแน่นอนครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพ ช่วงเดือนนี้สุขภาพโดยรวมก็ยังแข็งแรงดีครับไม่ค่อยมีปัญหาเพียงแต่ต้องหาเวลาพักผ่อนให้มากหน่อยเพราะว่าร่างกายอาจจะอ่อนแอขาดการพักผ่อนที่เพียงพอใครที่หักโหมทำงานหนักติดต่อกันหลายวันก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ คนที่แข็งแรงมากๆก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ครับก็ขอฝากเตือนกันไว้หน่อยครับ ส่วนใครที่มีโรคประจำตัวช่วงนี้อาการก็จะดีขึ้นครับอาจจะไปได้ยาดีไปเจอหมอเก่งๆมาช่วยรักษาอาการให้ดีขึ้น และถ้าใครอยากจะเสริมดวงในช่วงนี้ก็แนะนำครับให้ทำบุญด้วยการบริจาคน้ำดื่ม ยารักษาโรคให้กับวัดหรือสถานที่ที่ขาดแคลน หรือจะเป็นหนังสือตำราบริจาคให้กับน้องๆที่ยังขาดแคลนในพื้นที่ห่างไกล ก็ถือว่าเป็นมหาบุญที่ดีครับที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ก็จะเป็นการเสริมดวงให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆ เวลาที่คุณมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตบ้างก็จะมีคนมาช่วยเหลือมาแนะนำสิ่งดีๆไม่ให้ชีวิตอับจนหนทาง ก็แนะนำครับสำหรับใครที่อยากจะทำบุญเสริมดวงในช่วงระยะนี้ จบคำทำนายสำหรับในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดี คิดหวังสิ่งใด สมหวัง สมความปรารถนา มีชีวิตสุขสบาย ร่างกายแข็งแรง แล้วหมั่นทำบุญสร้างกุศล ทำแต่ความดี ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและสรรพสัตว์ ชะตาชีวิตก็จะได้เจริญรุ่งเรือง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ